Rhythm Ekkamai Estate คอนโดที่เหมือนอยู่บ้านใจกลางเอกมัย กับราคาพิเศษที่อาจหาไม่ได้อีกแล้วในทำเลนี้ อยู่ที่นี่ทุกคนจะได้พักผ่อนไปกับ city view แบบพาโนรามาที่จะกลายเป็นภาพที่สวยที่สุดในแต่ละวัน พร้อมพื้นที่สีเขียวออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Feel Like Home ที่จะเปลี่ยนการใช้ชีวิตในคอนโดให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อีกหนึ่งไฮไลท์คือพื้นที่ส่วนกลางที่มีมาให้มากถึง สิบ ชั้น รองรับทุกกิจกรรมและทุกไลฟ์สไตล์ของทุกคน โดยเฉพาะมุมนั่งเล่น มุมพักผ่อนหรือมุมทำงาน ก็ออกแบบให้กระจายอยู่ทั่วทุกจุดของคอนโดเลยค่ะ ใครชอบนั่งเล่นรับลมเย็นแบบ outdoor ก็มีให้ หรือจะเลือก private zone เพื่อเพิ่มสมาธิในการทำงานก็มีให้พร้อม เพื่อให้ลูกบ้านทุกคนได้รับความเป็นส่วนตัวที่หาที่ไหนไม่ได้ และเพิ่ม Exclusive Private ให้มากขึ้น ด้วยยูนิตน้อยเพียง สามร้อยสาม ยูนิตเท่านั้น ไม่ว่าเราจะอยู่ห้องแบบไหน ชั้นไหน ความเป็นส่วนตัวนี้จะตามเราไปทุกที่ค่ะ และนี่คือห้องแบบ One Bed Plus ขนาด สี่สิบ ตารางเมตร มีครัวปิดอยู่ที่โซนหน้าห้อง ขนาดกำลังพอดีเหมาะกับการทำอาหารง่ายๆในคอนโด พร้อมกับห้องนอนที่ออกแบบให้กว้างขึ้น เพื่อให้เราสามารถวางเตียง king size หรือมุมโปรดของเราลงไปได้แบบไม่อึดอัดสำหรับ type นี้ไฮไลท์จะอยู่ที่พื้นที่ plus ที่เพิ่มเข้ามา เพื่อให้เราสามารถดีไซน์การใช้งานได้หลากหลายยิ่งขึ้น ใช้เวลาร่วมกันในครอบครัวได้อย่างสะดวกสบาย และยังให้ความรู้สึกปลอดโปร่งร่มรื่นเหมือนอยู่บ้านค่ะ ไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่อยู่ที่นี่ทุกคนยังอุ่นใจด้วยมาตรฐานคุณภาพจาก เอ พี ไทย ที่พร้อมดูแลทั้งก่อนและหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหว เพื่อให้ลูกบ้านทุกคนสามารถใช้ชีวิตปกติตามไลฟ์สไตล์ได้อย่างเร็วที่สุดด้วย นี่คือคอนโด Feel Like Home ที่ทำให้บ้านอยู่บน location ที่ดีที่สุดบนถนนเอกมัย ใกล้แหล่งไลฟ์สไตล์พร้อมบริการรถรับส่งถึง บี ที เอส เป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ กับ Rhythm Ekkamai Estate ค่ะ